สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเคแดงนะครับได้ลงพื้นที่ร้านแสงจันทร์การเกษตรที่ตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ทีมงานเคแดงนะครับจะเข้ามาติดตามผลนะครับ หลังจากที่ทีมงานเคแดงได้แนะนำยาไปนะครับ ยาที่แนะนำ ไปก็จะเป็นเฮฟวี่บีนสูตรสองนะครับ ช่วยในการติดตาดอกเพิ่มผลผลิตนะครับทำให้ผลผลิตเยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงมาสอบถามเกษตรกรนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวก่อนนะครับเดี๋ยวพี่แนะนำตัวให้ผมหน่อย
จ้า พี่ชื่อพี่ต้อยจ้ะ อยู่บ้านหนองตูมค่ะ
หนึ่งตูมเนาะ
จ้า
ครับ ตรงนี้พี่ปลูกถั่วลิสงกี่ไร่ครับ
สองไร่ครึ่งค่ะ
สองไร่ครึ่งเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละครับ
จ้า แปดสิบวันจ้ะ
แปดสิบวัน
ค่ะ
อ่าหลังจากฉีดเฮฟวี่บีนสูตรสองไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
อ๋อ หัวดกนะ ลงหัว นี่แหละ ที่ยังที่เห็นนี่แหละ
ครับ
หัวเต็มเม็ดเต็มดี
ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ฉีดเฮฟวี่บีนสูตรสองนี่เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนั้น
มันก็ต่างกันนั่นจ้ะ
ต่างกันเยอะไหม
ค่ะ ต่างกันเยอะ
เยอะเนาะ
อ่า
ครับเราจะสังเกตหัวนะครับ ว่าจะหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ เม็ดเยอะ
ดกอยู่
อ่าเดี๋ยวเดินดูต้นก็ได้ครับว่าเป็นยังไงเนาะต้นก็ แข็งแรง
ต้นแข็งแรงเขียว เห็นไหมนี่ เนี่ย ดูอีกไหม
อ่า
ได้
ถอนสดๆเลยก็ได้ครับพี่
อันนี้ก็จะดึงหัวแบบสดๆแม่ตั้งแต่ฉีดไปนี่แม่ฉีดไปกี่รอบครับ
สามค่ะ
ตั้งแต่จะแทงตาดอกเนาะ
จ้ะ
สามรอบนะครับแทง
อ่าพอแล้วพอ อ่านี่นะครับ
อันนี้ขุดจากจริงเลยเนาะ
ผลผลิตนะครับ ถอนสดๆนะครับ
อ่าครับ
ไม่มีการถอนจากแปลงอื่นมานะครับนี่แปลงนี้
อ่าใช่
โดยเฉพาะครับ
อ่า
แล้วให้แม่อธิบายที่ถ้าหลังจากฉีดสามรอบอะ เม็ดมันเต็มยังไงแม่ มันใหญ่ยังไง
อ๋อหลังจากฉีดสามรอบเม็ดมันก็เต็มค่ะ
อ่ะ
ปกติยังไม่เต็มขนาดนี้
อ่าครับ
นี่พอใช้แล้ว โอ้ เม็ดเต็มดีค่ะ
ครับ
เม็ดใหญ่ด้วย
เม็ดใหญ่ด้วยเนาะ
จ้ะค่ะ เนี่ยหัวใหญ่ด้วย หัวใหญ่
คือตั้งแต่หลังฉีดสูตรสองไว้ในที่เห็นชัดเจนเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คือเม็ด
เม็ดนี่แหละใหญ่
อ่าครับ สังเกตได้ มันจะเสมอเนาะแม่เนาะเต็มแน่นอนแบบนี้นะครับ
จ้ะ เต็ม
ก็ตั้งแต่ถั่วสัก แม่ฉีดถั่วประมาณสักสามสิบกว่าวัน
จ้ะ
ฉีดสามรอบ ไม่ห่างกันกี่รอบ
ก็ห่างอาทิตย์สองอาทิตย์
อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ
จ้ะ
สภาพ ตอนดึงหัว
จ้ะ
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
จ้ะ
ครับ พี่ทอยฉีดไปแล้ว ให้ยาชุดนี้ผ่านไหมครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านเนาะคะแนนสิบคะแนนให้กี่คะแนนดีครับ
จ้ะ ให้สิบค่ะ
ให้สิบเต็มสิบเลยนะครับ
ค่ะ
ครับยาชุดนี้หาซื้อได้ที่ร้านแสงจันทร์การเกษตรนะครับ ที่ตำบลสุขไพบูลย์ที่บ้านหนองเข้นะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ทอยมากที่สละเวลานะครับ
ค่ะ
ครับขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ที่จะถอนประมาณนี่แหละ
วันไหนครับพี่
ไปยี่สิบเก้ามันครบไปเก้าสิบวันนะ จ้ะ พฤศจิกา